ทำไมเวลาเรียกออกมา
ครับ
ไม่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ
กลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไป
เข้าไปใหม่
เอาละครับผม คือเป็นการเสียเวลาณบัดนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นักร้องหน้ามน คน ดึงแผ่นดินสั้น เขาผู้นี้เขามาพร้อมกับเสียงร้องอย่างเดียว เขาไม่ได้มาพร้อมกับความฮาอย่างเดียวแต่เขามาพร้อมกับขาสั้น และคนนี้คือ ริตาฟุตา
ไม่ออกได้ไหมอ่ะ
นี่
คือเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่อ่ะประทับใจ
ครับ
แต่คำพูดในนั้นน่ะขอความหมายดีๆได้ไหม
ครับผม
บางทีในตัวก็มีจุดอื่นที่เป็นข้อดีอยู่บ้าง
อ๋อ
นะ
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยว
งอนิดนึงไม่งั้นจะอยู่นี่งอ
นิดนึง เรา
พาไปหน่อย
เอาจริงนะ
นะ
คือ เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ ที่แบบ เมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะพูดอะไรที่มันแบบฝืนใจไปบ้าง แต่ใจจริงเนี่ย
ครับ
ลิกดีทุกอย่างสำหรับการจริงนะ ทุกวันเนี่ยทุกวันที่ลิกไปเรียนที่ขอนแก่น
ครับ
เราก็เจอรูปลิกทุกวันเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าลิกมันอยู่ตรงนี้ตลอด ลิกไม่เคยจากไปไหนเลย เสาร์อาทิตย์ลิกก็มาร้องเพลง หมอบ้าอะไรใส่เกงยีนร้องเพลงได้ทุกวัน
ไม่เดี๋ยว
นี่
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ขอโทษนะ
ครับ
คือไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ไปสู่สุคติ
อ๋อ
ไม่ใช่จะไม่เจอกันเลยมันก็ต้องเจอกันได้บ้าง
ครับ
นะฮะ
กลับไปทีดีกว่า
อ๋อลืมไป center
เซ็น
เอาไปช่วย follow มาเยอะเลยนะ ไฟมี2หลอดนะครับลิฟให้กันไป1หลอดครึ่งเลยนะฮะ คนละครึ่งหลอดพออย่างนี้ได้ ถือว่าโอเค นะ โอเคเลยพี่โอเคเลยนะครับเราเป็นห่วงคือ
จะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติผืนแผ่นดินเกิดของผมด้วย
อะไร ที่นี่บ้านกัน
ที่บ้านผม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี ไม่ใช่ เมื่อกี้เนี่ยประเทศไหน
หัดพูดอยู่
หัดพูดอยู่
สุพรรณบุรี พูดไงนะ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เออใช่สุพรรณบุรีนี่แหละ
อ่ะมาดูสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ นะฮะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อวัดพระบาทน้ำพุครั้งที่
3 ครับ
3 ผม ไม่ตบมือเลยอ่ะ
เราต้องแสดงความภูมิใจนิดนึง
นิดนึง
เพราะเราได้ทำบุญร่วมกัน
ถูกต้อง
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้ลิศเลือกที่จะไม่มานะครับในตอนแรกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทำบุญร่วมกันแล้วเนี่ยจะได้เกิดมาเจอกันนะครับ คือ สำหรับลิศกับแฟนๆทุกคนข้างหน้านี้อยากเจอมากในชาติหน้า แต่สำหรับกันเนี่ย พอแล้วไหมชาตินี้ เราเล่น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  เราเล่นเราเล่นเราเล่นกัน
นี่จำได้ไหม
จำไม่ได้
ยังไม่ได้ถามเลย
อ่ะ
คือคอนเสิร์ตเนี้ยที่เนี้ยนี่เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
จำได้ไหม
ครั้งแร
ครั้งแรก
กที่ลิศมา
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ลิศมาที่สุพรรณนะครับ
ใช่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งที่สามใช่
คือครั้งที่สอง
ของลิศเป็นครั้งที่สามของงาน
ใช่คือครั้งที่สองที่ไม่มาก็เลยไม่นับเป็นครั้งที่สองก็เลยนับครั้งที่สามครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่มาครั้งที่หนึ่งคือครั้งที่หนึ่ง
ใช่ เป็นใช่ เป็นใช่ ครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สาม
และครั้งที่ โอเค
ใช่ สรุปนี่ครั้งที่สอง
กูรู้แล้ว
กันครับ กันต้องพูดพอๆนะครับ
ครับผมพูดพอ
พูดพอๆนะครับ
มันเป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงเราเนี่ยจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับเอาไว้ที่เราอยากใช้
ครับ อ๋ อ ได้ งั้นนี่เอาพ่อขุนรามพูดกับคนอื่นผู้ใหญ่มาก
ไม่ได้
พี่บอยอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ เล่นไม่เล่นไม่เล่น
คิดถึงไหม
สิงป่ะ ไม่ แต่ว่า อันนี้มีความจริงจะมาบอกกันจริงๆกัน
ครับ
คือ เอาตรงๆนะ
ครับ
ผมไม่เจอนาน ก็ ตรงๆเลยว่าก็คิดถึงนะเว้ย
เหมือนกันเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกันเลย
กอดที่นึงดิ
รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจที่
ก็สมัยก่อนตอนที่เราอยู่ออกจากบ้านใหม่ๆแล้วก็กอดกันทุกวันตอนเช้ากอดกันทุกวัน ไม่ใช่ เบรกได้บ้างบางทีอะไรก็เบรกได้บ้าง
ไม่กอดไม่กอดก็
ไม่กอด
นานๆทีเจอกัน
ใช่
ก็กอดออกสื่อ